สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับติ๊บอีกแล้วนะคะ กับ Tip Shop Top Tip นะคะ แล้ววันนี้นะคะติ๊บจะพูดถึงเกี่ยวกับ sleeping mask นะคะ ตอนนี้หลายคนก็อาจจะแบบ work from home เนาะก็คืออาจจะมีเวลาให้ตัวเองอะในการบำรุงอะมากยิ่งขึ้นนะคะ sleeping mask ก็เลยแบบตอบโจทย์มาก คือจริงๆแล้วพวกมาสก์ค่ะก็จะมีเป็นแบบมาสก์หน้าที่เป็นแบบแผ่น แต่ส่วนตัวแล้วของติ๊บเองอะติ๊บไม่ชอบเลยเวลาที่มาสก์แผ่นเพราะมาสก์แผ่นนะคือมันจะอยู่ได้ประมาณแบบ10-15 นาทีอย่างเงี้ยเราก็ต้องเอาออกอย่างเงี้ยแล้วคือส่วนตัวแล้วพอแบบมาร์คแผ่นมาอยู่ที่หน้าอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแผ่นมาร์กอ่ะมันไม่ค่อยพอดีกับหน้าเราอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่ามันแบบเกะกะการใช้งาน จริง ๆ แล้วถามว่ามีแบบนั้นไหมมีอยู่ในตู้เย็นอะไรเงี้ยคือชอบมาร์กตอนที่มันเย็นๆแต่พอเอามาแปะแล้วอะกวานเห่าจ้าคือมันตกใจคงจะตกใจมากว่าฉันใส่อะไรอยู่ที่หน้าอะไรเงี้ยติ๊บก็เลยจะชอบผลิตภัณฑ์ที่เป็น sleeping mask ที่ออกแบบมาเหมือนแบบครีมทาหน้าแล้วก็หลังการบำรุงตอนก่อนนอนอะคือทาปุ๊บก็สามารถแบบนอนได้เลย sleeping mask กับ night cream อะต่างกันยังไง sleeping mask ก็คือจะให้ความเข้มข้นกว่าตัว night cream night cream อะเราควรต้องทาทุกวัน แต่ในส่วนของ sleeping mask อะเราอะใช้ในบางวันอาจจะแบบ week หนึ่งสัก 2-3 ครั้ง หรือว่า week ละครั้งอะไรอย่างนี้ แต่ sleeping mask ในแบบที่ติ๊บเลือกมาก็คือเหมาะกับคนขี้เกียจก็คือสามารถมาร์กแล้วนอนได้เลยตามที่แจ้งไปนะคะอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เลยก็คือ La Mer นะคะ The Intensive Revitalizing Mask นะคะ คือตัวนี้เลยก็เป็นมาร์คของ La Mer ราคาก็คือสูงแหละก็เพราะว่ามันเป็นคำว่า La Mer คือตัวนี้จะช่วยในการฟื้นฟูบำรุงผิวปกป้องผิวจากมลภาวะจากภายนอกนะคะ ใช้แล้วรู้สึกว่าผิวอะกระจ่างใสนะก็คือวิธีการใช้ของเขาเลยก็คือนวดเบาๆ คือเขาบอกว่าให้นวดอะค้างไว้ที่ประมาณแบบ 8 นาที แล้วจะเช็ดออกก็ได้ แต่บางคนก็คือไม่เช็ดออกก็คือนวด warm ไปเรื่อยๆเลย ให้มันซึมเข้าผิวหน้าเราแล้วก็หลับไปเลยจ้าจากนั้น ส่วนตัวแล้วอะติ๊บอะก็จะชอบปล่อยให้ครีมอะมันค่อยๆซึมไป คือติ๊บไม่มีการเช็ดออกอะไรใดๆ บอกแล้วนะมันคือ sleeping mask ที่ติ๊บใช้ ความรู้สึกหลังใช้คือติ๊บรู้สึกว่ามันเหมือนกับไปทำสปาหน้ามาเลย คือทำแล้วแบบเฮ้ยดีอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะโชว์เนื้อครีมแต่แบบใช้นิดเดียวก็บอกแล้วว่ามันเปลือง อ่ะ กลิ่นของนางก็คือกลิ่นของ La Mer มันจะไม่ค่อยแย่ ตัวเนื้อครีมนะคะ ก็คือเป็นอย่างนี้เลยปาดแค่นิดเดียวเนี่ย พอเวลาทาเข้าไปแล้วอะคือมันก็เหมือนแบบซึมเลยอะติ๊บไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาถึงบอกให้แบบ 8 นาทีแล้วเช็ดออก แต่ว่าส่วนตัวแล้วอะก็คือปล่อยให้มันซึมเลย เพราะว่ามันก็มีคนที่ทำแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็มีเยอะด้วยความที่เป็น La Mer คือทาแล้วเหมือนมันล็อกหน้าเลยอะ คือเราว่ามันดี สิ่งที่ได้จากความรู้สึกหลังใช้เลย คือติ๊บรู้สึกว่าตื่นมาแล้วอ่ะหน้าของติ๊บคือมีความแบบนุ่มเด้งอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่แก้มฉันเยอะนะ คือแบบมันรู้สึกว่านุ่มเด้งแล้วความรู้สึกเหมือนแบบ ใครเคยไปทำสปาหน้าปะคือตอนสุดท้ายแล้วอะคือที่เหมือนเขาจะทาครีมอะแล้วมันจะรู้สึกว่าแบบหน้าเราอะมีความแบบว่าชุ่มชื้นอะไรเงี้ยเหมือนทำสปาหน้าแบบเสร็จเลยอะไรเงี้ยคือรู้สึกหน้าแบบชุ่มชื้นคือตัวเนี้ยก็คือชอบเวลาใช้ก็คือวีคละครั้งอะไรเงี้ยคือเหมือนไม่ต้องใช้เยอะมากเราก็อาจจะหันไปแบบใช้ตัวอื่นบ้างอะไรอย่างนี้เดี๋ยวเรามาต่อด้วยตัวที่2เลยนะคะตัวนี้เลยตัวนี้คือ Glow Receipt เป็น Watermelon Glow Sleeping Mask นะคะตัวนี้เลย Packaging เป็นแบบนี้นะคะตัวนี้เป็นสีชมพูเห็นไหมเอ่ย เอาเป็นเรื่องกลิ่นก่อนเขาบอกแล้วเป็น Watermelon กลิ่นของเขาจะมีความเป็นแบบแตงโมแตงโมแตงโมอ่อนๆนะคะเป็นเนื้อเจลสีชมพูอ่อนเวลาใช้อะคือติ๊บก็ตัวนี้เขาไม่ได้มีช้อนอะไรให้ติ๊บก็จะแบบ จ้วงจ้วงมันเลยตัวเนี้ยมันจะมีความเหนียวนิดหน่อยแต่มันไม่ได้แบบว่าเหนียวเหนอะหนะแล้วตัวเนี้ยนะคะเป็นตัวของ Pillow Proof นั่นก็คือมาร์กแล้วสามารถนอนได้เลยตัวเนื้อของเขาจะไม่ได้แบบติดกับหมอนอะไรเงี้ยส่วนผสมของเขาอะค่ะก็คือจะเป็นกรดอะมิโนที่ได้จากสารสกัดของแตงโมที่เข้มข้นนะคะแล้วก็ยังมีกรดของไฮยาลูโรนิกนะคะที่ช่วยในการทำให้หน้าเราอะค่ะชุ่มชื้นความชุ่มชื้นของที่ติ๊บใช้ตัวเนี้ยเหมือนติ๊บรู้สึกว่ามันอยู่กับผิวเราอะค่อนข้างนานนะแล้วกลิ่นของเขาอะก็คือดีมากแล้วมันก็ช่วยในการแบบผลัดเซลล์ผิวเก่าที่ตายแล้วอะออกไปด้วยที่ใช้แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนหน้ามีความแบบกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นแล้วก็ใช้แล้วไม่อุดตันนะคะตัวนี้เลยผิวแพ้ง่ายก็คือใช้ได้ตัวนี้นะคะตัวต่อไปนะคะตัวนี้ก็คือ Brave นะคะเป็น Black Tea Firming Overnight Mask นะคะตัวนี้เนื้อมาร์กนะคะมันจะเป็นครีมค่อนข้างที่จะเข้มข้นสีขาวหอมอ่อนๆเหมือนมันเป็น black tea อะคือเขาบอกว่ามันเป็นชาดำหมัก ตัวนี้เลยของ Brave นะคะเนื้อครีมจะข้นมากคือตัวนี้ทาแล้วจะมีความรู้สึกแบบค่อนข้างเคลือบกับหน้าเราเอาไว้อะไรเงี้ยคือตัวนี้เขาจะมีตัวที่เป็น night cream ที่เป็นแบบ black tea เหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้ตัวมาร์คแทนกับตัว night cream ของเขาได้เลยในบางวันที่เราต้องการจะมาร์คเราก็ข้าม step night cream ของเขาไปได้เลยเหมือนกันอ่ะตัวนี้นะคะมีส่วนผสมในการช่วยยกกระชับผิวเขาบอกอยู่ไงว่ามันเป็นเหมือนแบบ firming ก็คือมันจะช่วยแบบว่ายกกระชับผิวหน้าแล้วมันก็จะช่วยปรับสภาพผิวหน้าให้รู้สึกได้เลยว่าแบบหลังตื่นนอนแล้วแบบหน้าฉันดูแบบกระชับขึ้นนะบางวันนะที่รู้สึกว่าหน้าโทรมก็สามารถใช้แทน night cream ต่างๆได้แล้วก็มีส่วนผสมของชาดำหมักแล้วก็แบล็คเบอร์รี่ที่พิสูจน์แล้วว่ามันจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระและช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวหน้าเราด้วยนะคะสูตรนี้ค่ะจะเหมาะกับคนที่เริ่มแบบ30บวกก็น่าจะเริ่มใช้ได้แล้วหน้าเริ่มแบบมีริ้วรอยอย่างเงี้ยต้องการความแบบกระชับอะไรอย่างเงี้ยให้มันช่วยแบบเต่งตึงไม่หย่อนคอยอย่างเงี้ยคือตัวเนี้ยก็ตอบโจทย์อยู่นะคะต่อไปนะคะตัวนี้เลยเป็น Klairs นะคะ Sleeping Milk Mask นะคะตัวนี้ค่ะเนื้อครีมก็คือบางเบาเลยครีมน้ำนมตัวนี้เขาจะมีแบบว่าช้อนตักมาให้ดูตัวเนื้อครีมก่อน เนื้อครีมเขาก็จะเป็นอย่างนี้เลยกลิ่นของเขาอ่ะจะมีความเป็นแบบนมแบบละมุนแบบว่า หอมหอมอยู่อะคือความที่เขาเป็นนมอะเนาะตัวนี้ใช้แล้วจะรู้สึกเย็นๆที่หน้าก็คือใช้แล้วสบายหน้าสบายหน้าเลยช่วยฟื้นฟูบำรุงเพราะว่ามีสารสกัดจากน้ำนมถั่วเหลืองคือน้ำนมถั่วเหลืองสีดำที่เขาสกัดมาจะมีส่วนผสมอื่นๆแบบมะนาวคาเวียร์แล้วก็มีวิตามิน B3 อะไรเงี้ยที่จะช่วยทำให้ผิวหน้ากระจ่างใสแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยจุดด่างดำต่างๆด้วยนะคะตัวนี้เลยมาถึงที่ตัวต่อไปเลยนะคะตัวต่อไปนะคะเป็น Origin นะคะ Bring Up Intensive Overnight Mask เนาะตัวนี้ก็จะเล็กๆแบบเนี้ยอ่ะนี่30มิลก็ราคาค่อนข้างแบบสูงนิดนึงเนาะอะไรเงี้ยเห็นเล็กๆแบบนี้เนื้อครีมเขาจะเป็นสีขาวออกเหลืองๆนวลๆแต่ตัวเนี้ยมาของเขาอ่ะจะเป็นเขาบอกมาแล้วว่าเป็นส่วนผสมของธรรมชาติธรรมชาติแบบธรรมชาติล้วนเลยเช่นน้ำมันแอปริคอตกลีเซอรีนจากพืชแล้วก็กรดไฮยาลูรอนิกเหมือนกันสังเกตและหลายๆอย่างอ่ะคือเหมือนมาร์กหน้าจะมีส่วนผสมของกรดไฮยาลูรอนิกเพราะมันจะต้องช่วยในความแบบให้หน้าเราอ่ะชุ่มชื้นหน้าเด้งอะไรแบบเนี้ยมันเป็นมาร์กอะเนาะตัวเนี้ยจะช่วยแบบทำให้หน้าเราอ่ะมีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดคืนเลยคือเขาบอกว่าผิวแพ้ง่ายอ่ะก็สามารถใช้อ่ะตัวนี้ได้นะเหมาะกับใช้ในเวลาที่เรารู้สึกว่าหน้าโทรมคือตัวเนี้ยที่ว่าตอบโจทย์ก็คือวันไหนที่เรารู้สึกแบบขี้เกียจมากๆเงี้ยคือใช้ตัวเนี้ยมาร์กนอนอะแล้วก็คือแบบจบเลยนะถ้าจะรู้สึกว่าไม่โอเคกับตัวเนี้ยน่าจะเป็นของกลิ่นเพราะกลิ่นของเขาอะจะเป็นแบบเหมือนมะนาวหรือมะกรูดอะไรเงี้ยคือค่อนข้างแบบฉุนขึ้นจมูกมากคือเหมือนเวลาเราทาแล้วเหมือนแบบเขียวๆอยู่ที่หน้านึกออกไหมแต่ว่าถ้าเป็นแบบในเรื่องการที่ตื่นมาแล้วรู้สึกว่าหน้านุ่มหน้าเด้งไหมอะคือตัวนี้โอเคคือตัว Origin นี่คือตอบโจทย์เหมือนกันตัว Origin นะคะติ๊บขอเพิ่มนิดนึงคือตัวเนี้ยติ๊บว่ามองว่ามันเหมาะกับคนที่หน้าแห้งหรือว่าเหมาะกับตอนที่หน้าแห้งหน้าลอกเป็นขุยอะคือใช้ตัวเนี้ยแล้วมันเหมือนช่วยแบบ recover หน้าเราให้เหมือนแบบว่าไม่เป็นขุยอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างขนาดของเขาอะคือมันเหมือนแบบพกพาง่ายนะเวลาที่เราต้องแบบไปแบบต่างจังหวัดต่างประเทศนานๆอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าหน้าโทรมเลยอะคือตัวเนี้ยก็คือนำไปใช้ได้เลยเพราะมันช่วยในการแบบหายหน้าแห้งด้วยอะไรอย่างนี้อ่ะมาที่ตัวต่อไปนะคะ Huxley นะคะคือตัวนี้เลยตัวนี้แพ็กเกจของเขาอ่ะก็จะมีความมินิมอลนะคะที่สิ่งที่ติ๊บสัมผัสได้เลยอ่ะคือตัวกลิ่นของเขาอ่ะกลิ่นหอมค่อนข้างแบบผ่อนคลายคือเนื้อครีมของเขาเลยอ่ะจะเป็นเจลสีขุ่นๆเอาจริงมาร์กหน้าทุกอันอะเวลาใช้แล้วอะคือตื่นมารู้สึกว่าหน้ามีความนุ่มขึ้นทุกตัวอันนี้เรื่องจริงคือตัวเนี้ยก็ตื่นมาแล้วก็หน้านุ่มขึ้นเหมือนกันส่วนผสมหลักของเขาเลยอะค่ะก็จะมาจากพืชในทะเลทรายนั่นก็คือกระบองเพชรนั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีส่วนผสมอื่นๆที่เป็นแบบทำมาจากพืชธรรมชาติอะไรเงี้ยที่มันจะช่วยแบบต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยในการแบบลดเลือนริ้วรอยเนาะอันนี้ที่สรรพคุณที่เขาบอกมาแต่ติ๊บว่ามันไม่เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเพราะว่าตัวมาสก์ตัวเนี้ยค่ะเขามีส่วนผสมของน้ำหอมแล้วก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยตอบโจทย์ติ๊บเท่าไหร่อะไรเงี้ยเพราะว่า เวลาที่เราจะเหมือนมาร์กอะไรอย่างเงี้ยแล้วนอนไปเลยอย่างเงี้ยเราก็ควรเลือกผลิตภัณฑ์ที่แบบไม่มีกลิ่นน้ำหอมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบปราศจากแอลกอฮอล์แบบพวกแบบ oil free อะไรเงี้ยไม่ค่อยแนะนำถ้าใครแพ้ง่ายถ้าใครเป็นคนที่แบบว่าหน้าฉันทนมากต่อกับอะไรใดๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ได้เหมือนกันทุกอย่างเลยอะค่ะที่บอกไปอะจริงๆแล้วมันก็อยู่ที่แบบว่าผิวหน้าของเราแล้วก็บางอย่างอะเราไม่สามารถบอกได้ว่าอันนี้เราแพ้แล้วคนอื่นจะไม่แพ้บางทีเราต้องใช้ไปสักระยะหนึ่งเราถึงจะรู้ว่าตัวไหนที่ถูกกับผิวหน้าของเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วที่พูดไปทั้งหมดอะค่ะเป็นตัวผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับการมาร์กหน้าทั้งหมดอะแต่เรายังไม่ควรลืมให้ความสำคัญกับการมาร์กปากนะคะตัวนี้ก็คือ Laneige Lip Sleeping Mask นะคะกลิ่นเบอร์รี่นะคะตัวนี้เลยก็คือจะช่วยในการมาร์กปากมันจะช่วยในการทำให้ปากเราอะเหมือนแบบว่าแห้งน้อยลงอะไรเงี้ยเพราะตัวมาร์คเขาก็คือจะเคลือบปากไปเลยแล้วก็สามารถแบบว่าใช้แล้วก็ทาแล้วก็นอนนี่ดูมันจะเห็นเป็นรอยว่าติ๊บใช้แบบเล็บงัดตลอดเวลาอะไรเงี้ยการใช้ sleeping mask นะคะแบบหลายคนอาจจะงงว่าแบบมันใช้ยังไงส่วนตัวติ๊บเองอะค่ะบางทีอาจจะใช้แค่ตัวโทนเนอร์ก็คือหลังจากล้างหน้าเสร็จอะไรเงี้ยก่อนจะนอนคือทาโทนเนอร์แล้วก็อาจจะเป็นแบบเลือกเซรั่มตัวหนึ่งแล้วก็ตามด้วย sleeping mask เลยหรือบางวันที่แบบรีบมากๆเลยก็คือหลังจากที่เราล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าอะไรเสร็จแล้วอะเรามาถึงเราก็เหมือนแบบทา sleeping mask เลยแล้วก็นอนเลยจริงๆแล้ว sleeping mask ส่วนตัวเอาที่ติ๊บใช้เองเลยจริงๆนะบางทีอะติ๊บไม่ได้ใช้แค่แบบก่อนนอนอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงเนี้ยคือเหมือนออกจากบ้านไม่ได้อะตอนเช้าอะติ๊บล้างหน้าเสร็จทำอะไรเสร็จแล้วอะติ๊บก็มาร์กหน้านะแล้วก็ใช้ชีวิตอะอยู่ทั้งวันโดยการที่ติ๊บอะมาร์กหน้า แล้วตอนกลางคืนอาบน้ำก็คือมาร์กใหม่อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเหมือนมองว่าแบบ ฉันก็อยู่ในห้องคือบางทีเหมือนไม่ได้ไปไหนบางทีเราอาจจะแบบนอนดูหนังอะไรเงี้ยเราก็เหมือนใช้ sleeping mask เนี่ยแหละทาไปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ในกิจวัตรประจำวันที่แบบอยู่บ้านเราไม่ได้ไปไหนอะไรเงี้ยคือติ๊บก็มองว่าแบบใช้ได้เหมือนกันมันก็เป็นการแบบบำรุงผิวไปแล้วขั้นหนึ่งอะไรเงี้ยส่วนตัวแล้วก็คือตัว sleeping mask ค่ะเราไม่มีความจำเป็นต้องใช้มันทุกวันด้วยความที่บอกอะเนาะตัวเนื้อครีมที่เป็น sleeping mask มันมีความค่อนข้างเข้มข้น sleeping mask แบบที่ติ๊บเลือกก็คือเหมาะกับคนที่พูดง่ายๆว่าขี้เกียจแหละไม่ต้องรอแล้วก็เอาออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครที่จะชอบเป็นมาร์คแบบแผ่นที่เป็นสีขาวหรือลายการ์ตูนหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็คือใช้ได้อะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นคืออยากจะให้ทุกคนอ่ะดูแลตัวเองเกี่ยวกับผิวหน้าอะไรเงี้ยบางทีเราก็ควรแบบให้เวลากับผิวหน้าของเราบ้างอะไรเงี้ยค่ะวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเพจ Health Addict นะคะแล้วก็ Tip Shop Top Tips ด้วยนะคะแล้วก็ EP หน้าติ๊บจะมาพูดถึงอะไรโปรดติดตามกันด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวต้องไปมาเดี๋ยวต้องไปล้างหน้า